สวัสดีค่ะ FC ทุกทุกคนค่ะ มาเจอกันแล้วตอนเที่ยงเที่ยงค่ะ มาเจอกันตอนเที่ยงค่ะ ว่าจะไปงานกฐินค่ะ มาเจอกัน ไอ้ลงไฮเมอร์ทุกคนนะเลยค่ะ เด้อ ผู้ใดเขาอยู่ในกลุ่มเลขมีที่มานะคะ เลขมีที่มาลงให้หมดทุกคนแล้วนะคะ ลงเรียบร้อยแล้วค่ะไผสิเขามาใหม่กับเขาได้เด้อค่ะ เด้อค่ะ เขามาใหม่กับเขาได้ค่ะ เลขมีที่มายังมีเวลาค่ะ มีเวลา วันนี้ทั้งวันค่ะ เข้ามาได้ คือลงให้เมิดแล้วค่ะ ถ้าผู้ใดยังบ่ทันได้ที่เขามาเป็นในกลุ่มแล้วยังบ่ทันได้ก็บอกโทรมาบอกป้าเด้อค่ะเด้อโทรบอกโทรไลน์เด้อค่ะเด้อโทรไลน์ หรือเบอร์ add ไลน์ก็เบอร์ 0838453898 ค่ะ คนที่เขามาใหม่นะคะ คนที่ยังบ่ทันเขามานะคะ เขามา add ไลน์เขามาค่ะ โทรมาได้ค่ะ ให้ไปแล้วนะคะ เรียบร้อยเน้นให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ไปจัดเลยค่ะ หวยป้าหวยฝันกับสีลงให้มื้อนี้นะคะให้หมดทุกคนค่ะ บ่ได้เข้ากลุ่มมีที่มากก็ให้หมดทุกคนค่ะ เลขฝันป้าค่ะ เลขฝัน แล้วก็เลขลาวพัฒนาก็สิให้มื้อนี้ค่ะให้ จักน้อยนี่แหละค่ะบ๊ายบายมีเวลาซื้อฮอดทุ่มอยู่ดอกค่ะ ลาวพัฒนาก็ได้ ค่ะ ลาวพัฒนาก็ได้ วันนี้ก็จะ มื้อนี้เสียวลาวพัฒนาไปซิมเมืองก่อนค่ะซิมก่อนหวยรัฐบาลไทยค่ะ ค่ะไปลาวก่อนค่อยมาค่ะ มาไทยค่ะ พรุ่งนี้ไทย รัฐบาลไทย แต่วันนี้ ข้ามไปฝั่งลาวก่อนค่ะ มาจัดรวดเข้าค่ะ โอ้ยอ้วนนี่เนาะ <laughs> ใส่เตี๋ยวเสียตัวนี้ก็จังรู้สึกว่าอ้วนค่ะ <laughs> มื้อนี้สิไปงานกฐินเพิ่นก่อนค่ะ เพราะว่าเพิ่นสิแห่กฐินค่ะสิไปแห่กฐินค่ะ ยุงร้ายก็บ่ได้ไปเข้าไปแต่เช้าค่ะ ไปตอนบ่ายนี่ล่ะค่ะ ไอ้ FC ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ add ไลน์มาได้เด้อค่ะ ผู้ใดอยากเข้ามาก็เลขมีที่มาก็ยังมีโอกาสอยู่ค่ะ แต่ว่าลงให้หมดทุกคนนะคะที่เข้ามาในกลุ่มนะคะ ผู้ใดที่เข้ามาใหม่ก็ยังมีโอกาสค่ะ ยังมีโอกาสอยู่ค่ะ เข้ามาเด้อใกล้แล้วมื้ออื่นก็หวยออกแล้วค่ะ ค่ะ มันสิบ่ทันค่ะ หามันเข้าจังๆ คืองวดที่แล้วนะคะ งวดที่แล้วเข้าจังๆทั้งล่างทั้งบนเลยค่ะ ข้างล่างข้างบนค่ะ งวดนี้ไม่รู้จะเป็นยังไง ก็อย่าว่ากันเนาะค่ะหวยก็มีเข้ามีหลุดค่ะ มีเข้ามีหลุดเฮาก็มองบ่เห็น เฮามองบ่เห็นว่ามันสิ เป๊ะบ่ค่ะ ก็อยากค่ะอยากป้านี่อยากให้เป๊ะเป๊ะอยากให้ FC ได้ค่ะ อยากให้ FC ได้ ป้าก็ บ่ทันจัดหยังไว้ดอกค่ะแต่ว่าพู้นละ มื้อสิได้ไปนำแนมหารัฐบาลไว้อยู่ ค่ะเลข มีที่มานะคะ เลขฝันป้าก็ฝันดีแล้วค่ะฝันว่ามีคนมีเอาของมาให้ เอาของมาให้แล้ว ค่ะที่เว้าลงให้คลิปนะคะแต่ว่าเมื่อคืนนี่บ่ได้ฝันค่ะ ที่ฝันว่าคนเอาของมาให้นะก็คือฝันดีค่ะคิดว่าฝันดีค่ะ ก็คือเอามาจับจอบแนมๆเบิ่งค่ะเลขฝันก็ สำคัญอยู่ค่ะ เลขฝันป้าก็สำคัญอยู่ก็ ขอให้เขาตลอดไปค่ะหวยฝันก็ได้ค่ะอยากให้ FC ได้เจ้าของก็อยากได้นำคือกันค่ะ <laughs> เจ้าของก็อยากได้นำอยู่ค่ะจัดหนักแล้วค่ะป้าเที่ยว งวดสองงวดมานี่เริ่มจัดหนักอีกแล้วค่ะ จนเศร้าเฮ็ดผาแล้วอยู่นี่ พักยกไปสะก่อนว่าซั่น แต่เฮ็ดไว้หลายแล้วล่ะว่าซั่นขายมันเบิดสะก่อนแล้วนั่นบอกลูกน้อง <laughs> ช่วงระยะนี้พุ่นละหวยออกแล้วพุ่นละค่อยสิได้ตัดผ้าให้สร้างค่ะ แต่ว่าก็ตัดไว้ให้หลายอยู่กะ เย็บบ่ทันเบิดดอกค่ะยังหลายอยู่ เอาแนวทางของเฮาไปก่อนแนวเฮามักๆนี่ค่ะ ลาวพัฒนาก็ได้มาแล้วค่ะก็สิลงให้ยังบ่ทันได้ลงค่ะใกล้แล้วล่ะค่ะสิลง เพิ่นส่งมาให้แล้ว อาจารย์ไข่เพิ่นส่งมาให้แล้วค่ะ ส่งมาให้เรียบร้อยแล้วไปถ่ายอยู่นี่ค่ะแต่ว่าบ่ได้เขียนเอาให้เพิ่นส่งมาให้อีกทีนึง <laughs> ใส่พระค่ะ <laughs> ใส่พระพี่น้องนี่ล่ะ <laughs> บ่ได้เขียนเอานำเขาเจ้าคนมีโชคเพิ่นเขียนเอาแล้วก็มันบ่ได้เขียนไว้ลงเล่มไว้ค่ะ อาจารย์ส่งมาให้แน่ว่าซั่นเพิ่นก็ติ้งมาโลดบ่โดนใส่ง่ายๆค่ะ <laughs> ใส่ง่ายๆ หวยเข้าหัวเพิ่นเข้านี่ใส่ง่ายขนาดค่ะดีใจดีใจค่ะ สำคัญอยู่ของอาจารย์ไข่ก็ได้ ในพอได้ เพิ่นว่า มื้อนี้สิเอากินหมูฉลามว่าซั่น งวดที่แล้วน่ะกินเนื้อย่างว่าซั่น งวดที่แล้วกินเนื้อย่างสามตัวแตกค่ะ แต่ว่าได้ตัวโตดค่ะ งวดนี้เอาหมูฉลามมาสั่นหมูฉลามคำว่าหมูฉลามนี่สิเป็น ทั้งล่างทั้งบนบ่คือสามตัวแตกบ่ <laughs> สามตัวแตกบ่ค่ะก็แนมๆเบิ่งค่ะ เอาไปแนมๆเบิ่งค่ะ ผู้ใดเล่นบ่เป็นก็บอกป้าได้ค่ะ โทรมาหาป้าก็ได้ ป้าซื้อให้ก็ได้ค่ะลาวพัฒนา โทรมาคุยกันก็ได้ค่ะ อย่าส่งช้าเด้อค่ะ เด้ออย่าส่งมาช้าส่งมาประมาณวางทุ่มหนึ่ง ก็ยังว่า หวยเขาเจ้าออก2 ทุ่ม 2 ทุ่ม 20กว่าๆค่ะ ก็ บ่อยากช้าบ่อยากพลาดโอกาสส่วนเฮาสิอั่นเฮาสิมาเฮาสิส่งต่อค่ะ มันก็ช้าค่ะ บางคนน่ะส่งมาเกือบ2 ทุ่มแล้วยังสิโอ๊ยจะสิให้เฮาเฮ็ดจั่งใดแน่ค่ะ ก็ประมาณวางทุ่มน่ะค่ะวางทุ่มนี่ล่ะอย่าช้าหลายค่ะ ประมาณทุ่มครึ่งก็ยังเกือบช้าอยู่ค่ะเพราะส่วนเฮาสิ ส่งต่อส่วนเฮาสินั่นค่ะ ก็บอก FC ค่ะ บอก FC ว่าผู้ใดอยากได้ลาวพัฒนาผู้ใดเล่นบ่เป็นก็บอกป้าได้ค่ะ ฝากป้าให้ได้ค่ะ ฝากป้าได้ค่ะ เดี๋ยวป้าจัดให้ค่ะ เสียว เนื้อย่างหรือสิเอาหมูฉลามก็ว่าไปโลดค่ะ <laughs> มื้อนี้อาจารย์เพิ่นว่าให้เอาให้กินหมูฉลามว่าซั่น แต่เบิ่งมันสิแม่นบ่ ก็มันมีเข้ามีออกเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็อยากให้เฮาได้อยากให้เฮาได้ค่ะ เลขฝันก็สิลงให้แล้วค่ะ เลขมีที่มากลุ่มมีที่มาก็ลงให้หมดซุคนแล้วค่ะ หรือถ้าผู้ใดยังว่าบ่ทันได้ก็ บอกมาค่ะสิเก็บตกให้ ผู้สิเข้ามาใหม่ก็เข้ามาได้ค่ะ เข้ามามีโอกาสค่ะ เพราะว่าป้าก็ส่วงใจว่าได้ส่งให้หมดซุคนแล้วและให้หมดซุคนแล้วเพราะว่า มันก็ส่งยากแน่เนาะค่ะส่งช้าแน่เพราะว่ามันเป็นรายปิดค่ะ บ่เป็นรายเปิด ถ้าเป็นรายเปิดก็โอ้ย วุ่นวายบางสองมื้อมีคนมา นี่ข้อมูลของป้าค่ะ มีคนมาแฮกข้อมูลของป้าไป ไปจัดกลุ่มเอาเซยว่ะ กับปิดเลยค่ะเฮ็ดกลุ่มปิดเลยกลุ่มกดผิดค่ะ ตอนแรกกดผิด เจ้าของกดผิด กดโทรศัพท์ผิดกับผู้เฒ่าเนาะค่ะ ขอโทษขออภัยหลาย ๆ ค่ะ กดผิด กดผิดแล้วฟ้าวเฮ็ดจั่งใดน้อบาดนี้ว่าซั่นกดไปเป็นเปิดบัดนี้อั่น ฟ้าวชั่วจะให้ใจบุญเฮ็ดให้ค่ะ มันก็หลายชั่วโมงเติบเนาะค่ะ เขาว่าว่าซั่นเขาเจ้ามาแฮกเอาสองกลุ่มค่ะ มีคนเขามาแฮกเอาสองกลุ่ม เอาไปเปิดเป็นกลุ่มเจ้าของค่ะ เอาเลขป้า เอาโตของป้าไปเปิดค่ะ ก็ ปิดรัดท่านนะคะแต่นี่เดี๋ยวนี้ก็เป็นลายปิดคือเก่าค่ะ เป็นลายปิด ค่ะ เขามาในนี่แหละค่ะ เขามาในแอดไลน์เบอร์ที่ 0838453898 นี่แหละเขามาแอดไลน์มาผู้ใดเขาไม่ค่ะ เขามายังมีโอกาสค่ะ ยังมีโอกาสไปจอบๆแนมๆค่ะ เลขมีที่มา เพราะว่าลงให้เฉพาะคนในกลุ่มค่ะ คนที่เขากลุ่มเสียเงินนะคะ เสียไอ้กลุ่มเพิ่นตั้งกลุ่มของเพิ่นเอง เลขมีที่มาน่ะ กลุ่มละ299ค่ะ299เข้ามา299ค่ะ ให้จนเศร้าเบื่อพุ่นละ ผู้ใดเข้ามาแล้วให้จนเฮาเบื่อพุ่นละ เบื่อว่าสิเศร้าบ่ สิเศร้าหรือสิ สู้ต่อ ถ้ายกมือบายบายกะ ผู้บ่ยก บายบายกะสู้ต่อค่ะ ก็บ่เป็นหยังก็ได้คือเก่าค่ะ ให้คือเก่าให้ตลอดค่ะ เข้าครั้งเดียวให้ตลอดตลอดชีพ <laughs> ตลอดชีพค่ะ ผู้อยู่สิแม่นป้านี่ล่ะไป ลงให้ FC นะคะ ลงให้ FC เพิ่นก็ให้โตมาแล้วเพิ่นเข้ากับมาจัดเอาตัวค่ะ โอ้ยโทรศัพท์ก็จะแม่นสิความจำเต็มดูบ่ เอาคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะเอามือ ยังอีกคืนนึงค่ะจักสิได้ฟันบ่ได้ฟันล่ะ หมอลำม่วนม่วนค่ะหมอลำมันบุญกฐินญาติๆนี่ล่ะหมอลำม่วนค่ะ จักสิได้ฝันบ่ได้ฝัน <laughs> ก็สิฝันอยู่ดอกค่ะก็สิบ่ได้มานอนให้ฝันฝันอยู่ก่อนสิเอาตบท้ายโค้งสุดท้ายนะคะ สิจัดหนักๆคุณยายสิบ่บอกบ่คุณยายสิบ่ให้บ่ให้โชคให้ลาภบ่น้องวดนี้ ให้คุณยายสิบ่มาหาบ่น้อค่ะเอาคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนเนาะค่ะถ้าฟังมื้ออื่นค่ะ สวัสดีค่ะ